สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็มีปาร์ตี้ส้มตำแขกรับเชิญของเราก็ไม่ใช่ใครนะคะ วันนี้เลี้ยงค่ะ เลี้ยงเนื่องในวันเกิดอยากจะกินนะคะ ก็กินทุกวันอ่ะตอนนี้ก็กินอันนี้รอ เดี๋ยวสาวดอยก็มือตำนะคะ มือตำเดี๋ยวลงมือตำกันก่อน หน้าก็ไม่ต้องไปจ่ออะไรมันเยอะหรอก หน้าแต่ละคนก็ไม่ค่อยจะสวยไม่ค่อยจะหล่อกันสักเท่าไหร่หรอก หน้าตาก็งั้นงั้นน่ะ มาตำก่อน มือตำก็จะลงมือตำ
อืม
ปาร์ตี้ส้มตำค่ะ ปาร์ตี้ส้มตำวันนี้ก็รู้สึกว่าคุณลูกสาวนะคะ วันเกิดของอีแม่ แต่คุณลูกอยากกินค่ะ คุณลูกอยากกินเค้ก เดี๋ยวก็เตรียมปักเค้กไว้ เดี๋ยวครกแรกเสร็จก็เป่าเค้กแล้วก็ให้กินก่อน เดี๋ยวคุณแม่ก็จะตำให้กินต่อ
กินเค้กก่อนนะคะ เรากินของหวานก่อนแล้วค่อยกินของคาว
ค่ะ ปากไปเลยค่ะ ปากเค้กไปเลย เดี๋ยวคุณแม่จะตำส้มรอ
แต่คนร้องเพลงรอ
อยากร้องก็ร้องไปเลยแม่ร้องไม่ว่างร้อง เดี๋ยวแม่จะตำส้มตำก่อนนะคะ เค้กลูกสาวอยากจะกิน ลูกสาวอยากจะซื้อมาให้แม่ บอกแล้วว่าไม่เอา ไม่เอา แต่ก็อยากจะให้เอา สรุปแล้วคือ
ตังลูกเองนะคะ ไม่ใช่ตังแม่
ค่ะตังลูกค่ะ ลูกซื้อเค้กให้แม่ แล้วลูกก็เพราะว่าลูกอยากกิน ซื้อเองก็กิน กินกันเองนะคะ แม่ไม่กินด้วยค่ะ แม่งดหวานค่ะ
อืม
งดมันด้วยค่ะ โอ้ย หล่น
กินดีนะทาน
กินเค้กมันตุ้ยค่ะ
อันนี้ไม่หวานมาก เป็นเค้กที่หวานพอดี
นี่คุณแม่จะสวยส้มตำ วันนี้ก็เหมือนเดิม
มาเนี่ยไม่ชอบเลย ไม่ต้องอะไรมากมาย
วันนี้ก็เหมือนเดิม ปลาทูเจ้าเก่ากินส้มตำกับปลาทูอร่อยนะ
โอ้ my god มา
ที่จริงถ้ากินกับปลา
ปักลงไปดิ
นิลปลาอะไรนึ่งก็จะโอเคแต่ว่าไม่มี
ได้หมด เราไม่ต้องเอาเลข เอาเลขนะซื้อมาเอา
อ้าว ใส่ปลาร้า
แถมให้ด้วย
ปลาร้าขวดเก่าจะหมดแล้วใส่ไปจ้ำๆวันนี้เราจะตำกันแต่
เออไม่จุด
ตำหลายโคกค่ะตำไปเรื่อยๆ กินเรื่อยๆตำเรื่อยๆนะตอนนี้เด็กๆก็เตรียมของเด็กๆไป แม่ครัวส้มตำเชฟส้มตำก็ตำส้มตำไปนะคะเนี่ยวันนี้เราจะตำกันทีละเล็กทีละน้อย ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะ แล้วก็ไม่มีการชิมนะคะ เชฟส้มตำเชฟมือโปรเชฟไม่ง้อดาว ไม่ต้องชิมค่ะรุ่นนี้ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกิน ตำเสร็จแล้วนะคะอร่อยหรือไม่อร่อยคุณก็ต้องกินอ่ะเอาครกวางไว้นี่ก่อน หนึ่งครกเสร็จแล้วจัดไป
เอายัง
มาตามเทียนตามอะไรก็ใส่ไปก่อน ไหนเนาะกระเทียมเมื่อกี้กระเทียมอยู่ไหนเอ่ย ฮะ กระเทียมที่เอามาอยู่ไหนเอ่ย
นี่ไง
อยู่ไหนอะทำไมไม่เห็น อยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่นี่
ใส่ไปหรือเปล่า
อ่ะกระเทียม3กลีบ ตามต่อครกต่อไป พริกก็ไม่ต้องเยอะอะไรมากมาย
แล้วไม่หรอ เขาสิเว
เดี๋ยว จุดเค้กแล้วค่ะโอ้โห
好写，
อ่ะแงนดูนิดนึงเขาจุดเค้กให้
你真的好写。
นี่ค่ะปีจำตัว
โอ้โหเทียนกี่เล่มคะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you ลองเออ
ร้องไป
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ต้องอธิษฐานก่อนเป่าใช่ไหม
นี่ค่ะ
ขอให้หลุดพ้นจากบ่วงทุกข์ทั้งทางกายทางใจทางวาจาทั้งปวง ขอให้ สำเร็จกลับคืนนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิดสาธุ พัว
เอ๊
ไป
ตบมือแต่
เฮ้
มาก็กินข้าวก่อนแต่ก่อนจะกินอันนั้นแต่
มาค่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กินกันกินกัน โอ้ย ปลาทูตัวละทำไม ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมไว้ตรงนี้แหละ ทุบหมดแล้วแต่ ทุบไม่หมดก็ไม่หมด
อ๋อหลายอ่ะเบิ้ง
ปาร์ตี้ส้มตำค่ะ
เบิ้ง
โอ้โห
ปากนี่ซื้อหมดเป็นหนึ่งก้อนแล้ว
ขนมแผนกกินเค้กก็กินไป
ก็จะดอง
เราไม่กินเค้ก มา
นี่ไร
วันนี้ชิวๆวันนี้สมาชิกเยอะนิดนึงเนาะเรียกลูกหลานมากินกัน
ชีเลยชีเลย
แต่ไอเดียพี่คือแบบ นี่เด่นเลยเอ๊ะพี่คือแบบ มา
เค้กใกล้จะหมดก้อนละ
แจกกินไปสองก้อนก่อน แล้วแจก
นี่เดี๋ยวนะมีลูกหูเนาะไปแท้ขนมเค้กอ่ะ
แบง
วันนี้ไม่มีผักกับ
ซื้อมา 200 บาท
ไม่มีผักสด
ไม่ใช่ก่อนจ้ะ
แต่ปลาทู มาดูแผนกกินกินกันอร่อยมาก บ่พี่แบบ
เป็นตัวคือหมูเก้าทีไปนะให้
แม่ขี้แม่โดเอ็นมาแอนทำไมเลยแอนแอนบลังแอนเนี่ยนั้นเท่าเนาะ
Em là lúc quý.
ฮะ
อ่ะ วันนี้ บ่นว่าไม่มีน้ำวันนี้น้ำเยอะแล้วเด้อ ใส่ถาดใหญ่เลยวันนี้สะใจถาดเล็กมันไม่สะใจ
อันนี้อยู่คนเรื่องประเทศไรคูดอันนี้มีหรอ
มากินกันกินกัน เรามากินยั่วยั่วเพื่อนๆในคลิป อร่อย รุ่นนี้ไม่มีใช้ส้อมค่ะใช้นิ้ว อร่อยมาก โอเคช็อตนี้ให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะสงสารคนดู <laughs> สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็วันนี้สาวดอยก็ได้ ตำส้มตำ กินกับ ลูกๆหลานๆ 4-5 คน ทีแรกก็ว่าจะเรียกมาเยอะกว่านั้นแต่เนื่องจากว่าพื้นที่นั่งกินมันแคบ ก็เรียกหลายคนอยู่แต่ว่ามันค่ำแล้วก็กินข้าวกินอะไรกันอิ่มแล้วเขาก็ไม่อยากจะมากันแล้วเนาะก็ไม่เป็นไรก็กินกันอยู่เหลือกี่คนก็ กินกันแค่นั้น เนาะ อันนี้ ก็พอกินเสร็จ ก็มานั่งบันทึกคลิปทีหลังปิดท้ายคลิปก็แล้วกันเนาะเนื่องจากวันนี้ เหมือนเป็นวันเกิดวันคล้ายวันเกิดของสาวดอยเอง <laughs> ลูกสาว วันเกิดของแม่แต่ลูกสาวอยากกินเค้กว่างั้นเถอะลูกสาวก็เลยลงทุนซื้อเค้กมาให้แม่แต่ว่าเค้กก้อนที่สาวดอยสั่งจะเอาไปให้แม่ของสาวดอยตอนนี้ <laughs> เขายังไม่เอามาส่งเลยสงสัยจะติดหล่นค้างอยู่ที่บ้านพี่สาวนั่นแหละก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวแกเอาลงมาให้เดี๋ยวก็ ค่อยจะเอาไปให้แม่เนาะเพราะว่าก้อนนั้นสำหรับเอาไว้ให้แม่อันที่จริงของสาวดอยไม่ได้กะจะเอาเค้กหรอกแต่เนื่องจาก ลูกสาวก็อยากกินลงทุนขึ้นไปที่บ้านป้า ไปซื้อมาก้อนหนึ่ง200ควักเงินตัวเองซื้อนะเงินเก็บเงินออมค่าขนมของเขานั่นแหละเขาเก็บเอาไว้ คือ วันเกิดแม่แต่ลูกอยากกินเค้ก <laughs> แม่ไม่ได้คิดไม่ได้กะจะเอาด้วยซ้ำแต่ว่าที่สั่งไว้คือเค้กเปล่าอันนั้นคือจะเอาไปให้แม่แม่ก็คือแม่ของสาวดอยเองเนาะเอาไว้ให้แกกินแก้หิวกินเล่นอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้สำหรับอันนี้ภาพอาจจะมืดหน่อย แล้วสาวดอยก็แต่งฉากหลังเพราะว่าตอนนี้นั่งอยู่บนที่นอนก็ไม่อยากให้ใครเห็นภาพหรอกภาพมันก็ไม่ได้สวยงามหรอกเนาะ บ้านที่หลับที่นอนของ แม่เลี้ยงเดี่ยวที่ คือมันดีกว่าไม่มีที่ซุกหัวนอนมันประมาณนี้ ก็ไม่อยากจะนำเสนอ อะไรมากมาย ขอนำเสนอแต่สิ่งที่มันดีงามก็แล้วกันแต่ก็ไม่ได้อายหรือว่าไม่ได้อยากจะปิดบังอะไรไม่ใช่หรอกสาวดอยจะนำเสนอชีวิตของสาวดอยตลอดอยู่แล้วสาวดอยก็ถ่ายให้หน้าบ้านอะไรเป็นยังไง เพียงแต่อันนี้มันเป็นที่นอนแบบ ที่นอนส่วนตัวอันที่จริงก็ตรงข้างนี้ก็เป็นที่ทำงานนั่นแหละนั่งทอผ้าตรงนี้ก็นอนอยู่ตรงนี้ ขี้เกียจ ขนไปขนมา <laughs> บนบ้านก็ให้ลูกเขานอนมันจะแยกออกจากโรงทอผ้าเนาะ ก็สำหรับคลิปสาวดอยทุกๆคลิปสาวดอยไม่ได้ หวังอะไรมากมาย สาวดอยเพียงแค่อยากจะนำเสนอวิถีชีวิตแต่ละวันของสาวดอยถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ชม เผื่อว่าเพื่อนๆท่านไหน ที่กำลังเจอมรสุมชีวิตอาจจะ หนักกว่าสาวดอยหรือประมาณของสาวดอยเมื่อได้มาเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของสาวดอยที่ได้ถ่ายทอดออกไปแล้วจะได้มีกำลังใจ ให้มองว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตกอยู่ในสภาวะความคิดหรืออะไรก็ตามที่ว่าเราเจออะไรที่หนักๆก็ให้มาดูวิถีชีวิตของสาวดอยนะ ขอให้เป็นธรรมทานกับเพื่อนๆแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาดูคลิป มันยังมีคนที่เขาหนักกว่าเราแต่เขาไม่ได้ถ่ายทอดให้เราได้รู้ได้เห็น ก็มีอีกเยอะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจออะไร ขอจง ดูคนที่เขาหนักกว่าเรา แต่แล้วเราจะมีพลังสาวดอยจะดูอย่างนี้นะสาวดอยอยู่ในสภาพนี้ถามว่า ก็ไม่ได้หนักหนาสำหรับสาวดอยนะสาวดอยมีความสุข <laughs> พอใจในความเป็นอยู่เพราะสาวดอยจะคิดเสมอยังมีคนอื่นที่เขาเจออะไรหนักกว่าเราบางคนดูสถานะเขาดีกว่าเราแต่ ภาพที่เราเห็นกับความจริงที่มันเป็นอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเห็นก็ได้เนาะ บางคนอาจจะมีบ้านหลังใหญ่โตก็จริงแต่บ้านยังอาจต้องผ่อนต้องเช่าหรือ ยังต้องเป็นหนี้เป็นสินอะไรอีกมากมายเนาะดูเหมือนจะมีเงินมีทองเยอะแยะมากมาย แต่ภาพเบื้องหน้าที่เราเห็นมันมีนั่นแหละแต่ว่าเบื้องหลังของความมีอาจจะต้องไป แบบ กู้หนี้ยืมสินว่าอย่างนั้นเถอะที่ยังมีหนี้สินที่ต้องใช้อีกเยอะเงินสดก็มีแต่หนี้ก็มีอะไรแบบนี้ก็มีเยอะ ให้มองในมุมนี้แล้วพลังบวกจะเกิดที่ใจของเราเพราะฉะนั้นทุกคลิปของสาวดอย ขอให้เป็นธรรมทานกับ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปไม่ว่าเราจะเจออะไรอย่าท้อ จง เดินหน้าต่อไป คิดปลุกพลังของตัวเอง ตรงที่ว่า ยังมีคนที่เขาเจออะไรที่หนักกว่าเราอีกเยอะ เพียงแค่เราไม่รู้ไม่เห็น หรือภาพที่เรารู้ที่เราเห็น บางทีอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นก็มีเยอะแยะมากมายสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคลิป ทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมเสมอขอให้อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะคะ สาธุ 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 แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย